One, two, three, four, what? La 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 five Live.
ก็จะมีแต่เขาเธอมีแต่เขาในแววตาแค่ได้มองก็รู้ว่าเธอต้องเลือกใครแล้วนี่ฉันเป็นอะไรแล้วนี่ตัวฉันเป็นอะไร
ไร
หรือแค่มีไว้หรือแค่มีไว้แค่ยืมมือ
กี่ทีที่เขาเข้ามาทักทายแต่ทำมันไม่ใส่ใจเขาเลย ทำเป็นเฉยๆเหมือนจะไม่มองด้วยซ้ำไป แต่แปลกที่ฉันกลับยิ่งรู้สึกที่จริงลึกๆแล้วเธอนั้นคิดอะไร ถ้าเธอไม่คิดก็คงไม่ถามมันร้อนตั
ที่ทำเป็นไม่แค่ยิ้มพูดคุยกับใคร
ว แต่พอเข้าไปก็ไว้วัน
ที่ทำเป็นใกล้ชิดมาจับมือกับฉัน
ประชดใครเหรอเธอ
ไม่อยู่ในสายตาแต่ว่าในหัวใจ
มีแต่เขาใช่ไหมที่เธออยากมอง คนที่เธอน่ะคิดแค่เพียงขอยืมมาก่อน วันนี้มันแอบน้อยใจ
ไม่อยู่ในสายตาแต่การที่มี
อยากจะถามแค่นี้เธอรักเขาไหม เพราะความจริงที่เธอมองเลยผ่านไป มีแค่ฉันคน
ก็จะมีแต่เขาเธอมีแต่เขาในแววตาแค่ได้มองก็รู้ว่าเธอต้องเลือกใคร
เดี ย ว แล้วนี่ฉันเป็นอะไร แล้วนี่ตัวฉันเป็นอะไร
หรือแค่มีไว้หรือแค่มีไว้แค่ยืมมือ
ที่ยังมีเขาอยู่เต็มหัวใจ และแค่มีฉันเอาไว้เพื่อลืม เมื่อมันต้องฝืนฉันก็ไม่อยากแทนที่ใคร อยากกลับไปคบกับเขาหรือเปล่าแค่อยากจบเรื่องของเราก็ไม่เป็นไร ถ้ายังรักเขาแล้วต้องการไป ก็ได้เล
ที่จำเป็นไม่แค่ยิ้มพูดคุยกับใครแต่พอเข้าไปก็ไว้
ย แต่พอเข้าไปก็ไว้วั
ที่ทำเป็นใกล้ชิดมาจับมือกับฉัน
น ประชดใครรักเธอ
ไม่อยู่ในสายตาแต่ว่าในหัวใจ
มีแต่เขาใช่ไหมที่เธออยากมอง คนที่เธอน่ะคิดแค่เพียงขอยืมมาก่อน วันนี้มันแอบน้อยใจ อยากจะถามแค่นี้เธอรักเขาไหม เพราะความจริงที่เธอมองเลยผ่านไป มีแค่ฉันคนเดียว
ไม่อยู่ในสายตา แต่ว่าในหัวใจ
Oh, oh, oh.
ไม่อยู่ในสายตา แต่การที่มี
อยากจะถามแค่นี้เธอรักเขาไหม เพราะว่าคนที่เธอมองเลยผ่านไป มีแค่ฉันคนเดียว
คนเดียวของเธอได้ไหม
หรือแค่มีไว้หรือแค่มีไว้แค่ยิ้มมือ หรือแค่มีไว้หรือแค่มีไว้แค่ยิ้มมือ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ดัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ดังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนชาว Five Live ทุกคนเลยครับ
ชุดกับฉากเมื่อกี้นะฮะดูแล้วเหมือนกับอยู่ในอวกาศเลย
จริงป่ะฮะ
โอ้ชุดก็เต็มมากนะมีแบบเหมือนเป็นดาวด้วยเออ
วิบแวบวิบแวบ อืม
โอเค เพลงที่จบไปนะครับ ไม่อยู่ในสายตาก่อนที่เพลงนี้ออกมาเนี่ย
ครับผม
หายไปกว่าปีกว่าเลยใช่ไหมครับ ไปทำอะไรมาบ้างครับพี่
ใช่ครับ ก็ ไม่ได้ทำอะไรนะฮะก็คือเตรียมตัวทำงานอัลบั้มใหม่
อ๋อ
นะครับก็ทำเพลงนะครับก็ก็ใช้เวลาพอสมควรเพราะมันเป็นเป็นเป็นอัลบั้มไม่ได้เป็นซิงเกิลนะครับ
อืม
อืม
ครับก็หวังว่าคงจะถูกใจกันนะซิงเกิลใหม่ล่าสุด
เอ
อัลบั้มนี้จะมีสักกี่เพลงได้ครับพี่
อ
อัลบั้มนี้จะมีสักกี่เพลงได้ล่ะฮะอุบไว้ก่อนตอน
เอาไว้ก่อน
อ่
นี้ยังไม่พูดถึงอัลบั้มนะ
ยังไม่บอก
า
ให้พูดถึงซิงเกิลนี้ก่อนดีกว่า
โอเค
ได้
นะครับ
ครับผม
ฮะแต่การกลับมาครั้งนี้นะฮะถือว่าเป็นการท้าทายความสามารถของพี่ดังมากเลยนะครับผมเพราะว่าเพลงไม่อยู่ในสายตาเนี่ยเป็นแนวป๊อป อาร์ แอนด์ บี
ใช่ครับ
ซึ่งพี่ดังบอกว่าไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เชิงไม่ถนัดนะครับแต่ว่าเป็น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 ทางที่ยังไม่เคยร้องมากกว่า
เป็นแนวใหม่นะ
ใช่คือจริงๆนะเป็นคนที่ฟังเพลงทุกแนวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นดังมาร้องเพลงแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นครั้งแรกที่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะฮะให้กับให้กับคุณผู้ฟัง
อ่าฮะ อ๋อ ฮะ อ
ให้กับืเพื่อนๆกันนะครับก็จริงมันก็ยังคงเป็นเพลงป๊อปอยู่แหละแต่
ม
ใช
ว่านางก็
ครับ
่
เสริม กลิ่นของความเป็น อาร์ แอนด์ บี เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นสำเนียงการร้องแล้วก็ใน
อ่า
beat beat ของของเพลง
ครับ
ครับผม
แต่แต่ร้องแนวไหนก็เพราะหมดแหละครับผม
โอ้
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยิ่งเรายิ่งบอกว่าเป็นแนวใหม่นะฮะแต่เราฟังเมื่อกี้โอ้โหเหมือนร้องมานานแล้ว
จริง
เออสุดยอดมากเลยนะครับและ
ขอบคุณครับ
แล้วพูด
การทำงานนี้แบบ
ครับ
สำหรับเพลงนี้แบบยากไหมฮะถือว่าแบบเริ่มต้นแนวใหม่อะไรของพี่ดัง
ก็จริงๆแล้วนางเป็นคนที่จริงๆแล้วนางเป็นคนที่ชอบ
ชอบเขาเรียกอะไรเป็นคนที่ชอบชอบหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่แล้วครับไม่ชอบย่ำอยู่กับที่
ฮะ
อ๋อ
นี
อ่าก็เหมือน
คน่เราก้าวหน้า
ใช่ก็เหมือนแฟชั่นมันก็ต้องมีการเปลี่ยนไปทุกๆ season อย่างเงี้ยฮะนังรู้สึกว่าเออเราทำอะไรเดิมๆมันก็จะเบื่อน่าเบื่อใช่ไหมฮะก็ต้องหาอะไรใหม่ๆทำ
อืม อ่าครับผม กับกับแฟชั่นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
แต่แฟชั่นนะฮะ
เฮ้ยผมชอบอ่ะ
แฟชั่นก็อยู่ด้วยกันมาตลอดอยู่แล้วฮะอยู่กันมา
อ่าอ่าชอบมาตลอด
สิบห้าปีแล้วคง ก็คงจะอยู่กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
ครับผมอ่ะเดี๋ยวพูดถึง เอ็ม วี บ้างดีกว่าครับ เอ็ม วี นี้เนี่ยทำออกมาถึง เจ็ด นาทีเลยนะฮะแล้วก็ใช้คนดังถึง สี่ คนนั่นก็คือคุณก้อยรัชวินนะฮะแล้วก็
ครับมี
คุณออยธนาฮะก็
อ่ามีพัดมีฝน
พัด อ่า
ฮอร์โมนนะฮะแล้วก็จะมีพี่พิงลำมะเพิงด้วยอีกหนึ่งคน
อ๋อใช่ใช่ที่เขาตอนเต้น
นะครับ พี่พิงเนี่ยจะมาแสดงเป็นเป็นคนหน้าขาวเป็นละครใบ้นะฮะซึ่งจะมาร่วมถ่ายทอดอารมณ์ไม่อยู่ในสายตาแต่เป็นเวอร์ชันละครใบ้นะครับแล้วก็ใน
อ่า ครับ อืม
เอ็ม วี ตัวนี้ก็จะเป็นเรียกว่าความรักแบบลูกโซ่
อ่
เออ
นะครับ
าใช่ผม
ใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนที่คุยกับผู้กำกับนะครับว่า ว่าอยากให้ เอ็ม วี นี้เป็นยังไงก็รู้สึกว่าชื่อเพลงชื่อเพลงว่าไม่อยู่ในสายตานะครับก็เลยอยากจะเอาคำว่าไม่อยู่ในสายตาเนี่ย
อืม
มาขยี้ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นในใน
สื่อออกมา อืม
ในส่วนของมิวสิกวิดีโอ
ครับ
นะครับก็จะได้เห็นการ
เห็น
เห็นแต่ละคนเวลาเขา
เห็นชัดเลยเขามองอีกคนนึงเลยนะเขามองข้ามไป
ใช่ใช่ใช่ก็จะได้เห็นอารมณ์ของแต่ละคนเจ็บปวดกันแบบตามสไตล์ตัว character นั้นๆอย่างเงี้
อืม
จริงๆเพราะผมไม่คิดว่าพี่ออยเนี่ยจะมาเข้ากับน้องฝนได้เลยอ่ะแล้วก็
ยครับ จะเข้ากันหรือเปล่าไม่รู้ต้องไม่ต้องรอชม
เอ
เออ
อ่
อ
ใช่แล้วเหมือนแบบคุณพัดกับคุณก้อยก็มองจิกจิกกันในใน
า
เอ็ม วี เหมือนแบบ
อ่า
เขาอิน
ส่งสายตาอะไรอย่างงี้กันด้วยอ่ะ
อ่ะวันนี้นะฮะพี่ดังไม่ได้มาตัวเปล่าๆนะครับผมเพราะว่าพี่ดังเนี่ยเอาเสื้อยืดนะฮะแถมจะมาเซ็นเสื้อนะฮะในรายการ
อ๋อ
ครับ
ของเราสดๆเลยครับเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่พี่ดาเซ็น
อ่า
เขียนอะไร
หน่อย
เซ็นตรงไหนดีฮะเอาตรงตรงนี้แล้วกันเนอะ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ที่ไม่ไม่พี่กัน
อ๋ออันนี้เป็นเป็นสี
อยากจะทำแค่นี้ เธอรักเขาไหม
อ่า
นี่ อ่ะผู้โชคดีต้องทำยังไง โอเคเดี๋ยว
อ่
อ่ะเดี๋ยว
เราแจกใน
า
เดี๋ยวบอกกติกาอืม
รายการ
ต้องต้องติดตามชมนะครับผมว่าเสื้อยืดตัวนี้นะฮะใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้ไปนะครับผมส่วนเ
ครับผม
ครับ
ดี๋ยวเราให้พี่ดังฝากผลงานนี้กับแฟนๆทางบ้านดีกว่า
ก่อนอื่นขอบคุณรายการ
ครับผม
Five Live มากๆนะครับคุณทีม
ครับ
ครับ
งานทุกคนเลยนะฮะวันนี้นะฮะนั่งอยู่รอบๆข้างนี้นะฮะ ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะฮะขอบคุณที่ให้ดังมานั่งพูดคุยกันในวันนี้แล้วก็น้องๆที่น่ารักทั้งสามคนด้วย
ครับ ครับผม
ครับ
นะครับก็ขอฝากถือโอกาสนี้ฝากผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดไม่อยู่ในสายตานะครับดังนะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ตั้งใจมากนะครับเป็น เอ่อเป็นเพลง Pop อาร์ แอนด์ บี นะครับซึ่งก็น่าจะโดนใจหลายๆคนที่น่าโดนใจดังแน่ๆ
ฮะ
นะครับก็ขอฝากไว้ขอไว้ในฝากไว้ในสายตาของชาว Five Live ทุกคนด้วยนะ
อ่
นี่ถึงเพ
ครับ
า
ลงจะไม่อยู่ในสายตาแต่ขอฝากไว้ในสายตาด้วยนะครับผม
ครับผม
อืม
One, two, three, four, what? Five, Live.